ครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของสนทนาชายทุ่งวันนี้แล้วครับก็จดหมายในมือผมนี่อาจารย์เออ
จดหมายมาสองฉบับ
<laughs>
ที่จริงจดหมายแบบนี้นะคุณแจ็คโอ้โห
ครับ
เยอะมาก
อืม
แล้วผมก็ไม่รู้ทำไงจะตอบให้ทันเพราะอะไรแต่ก่อนมันมีเฉพาะจดหมายแบบนี้
ใช่ ครับ
เดี๋ยวนี้มีจดหมายมาทาง iPad นะฮะ
อีเมลมา
อีเมลมาอีกโอ้โหมันก็เลยเยอะแต่ว่าไม่เป็นไรครับค่อยๆอดทนแต่ถ้าเป็นจดหมายแบบนี้นะ
อืม ค่อยๆครับ
ท่านก็ต้องภูมิใจว่าทุกฉบับ อาจารย์บ้วนไม่เคยทิ้งเลย
อ๋อครับ
ปีหนึ่งผมจะเก็บใส่ไว้ลัง
อืม
หนึ่ง
ครับ
เอาไว้วันไหนผมตายไปแล้วผมไม่อยู่
อืม
ลูกหลานมาเปิดจดหมายดู
ครับ
ก็จะได้รู้ว่าอ๋อปกติชาวบ้านเขา
อืม
สงสัยอะไรบ้าง
โอ้โหแต่ว่าอนาคตไม่แน่จดหมายแบบนี้อาจจะไม่มีแล้วนะอาจารย์เพราะว่ามันก็ก้าวไปสู่ยุคของเทคโนโลยีไปเรื่อยๆ
เพราะ แต่ผมว่ายังไงก็ยังมี
<laughs> แต่โอเคมันคลาสสิกดูลายมือเขาอาจารย์แหม
สวยด้วยใช่ไหม
ใช่สวยด้วยแต่เสียดายเขาเป็นผู้ชายอาจารย์
อ้าว
<laughs> ใช่ครับ
ไหน คุณว่าชอบผู้ชายไหมเหรอ
โอ้ยอาจารย์
ยังไงกันเนี่ย
เข้าเรื่องกันเลยครับเขาส่งมาเขาบอกว่า
<laughs>
อาจารย์บ้วนครับผมได้ติดตามรายการเกษตร ของอาจารย์มาผมปลูกมะลิ2ไร่ปลูกมาแล้ว2ปี
ครับ
แล้วก็มีปัญหาครับก็คือใบร่วงเป็นแผลที่ใบกิ่งแห้งไม่ยอมแตกใบอ่อนไม่ทราบว่าเป็นเชื้อราหรือเปล่าอาจารย์แบบนี้
มีรูปใช่ไหมมีรูปใช่ไหม
มีรูปให้ด้วย
ไหนเอารูปมาดูที่อ๋อท่านผู้ชมครับ
นี่อาจารย์ส่งมาด้วยกัน 3 ใบ
นี่ ลักษณะรูปนี่จะเห็นชัดเลยนะฮะ
ครับ
ถ้าดูตรงกลางแผลจะเป็นจุดสีน้ำตาลเข้ม ใช่ไหมวงรอบจะเริ่มเหลืองใช่ไหมนี่คนนี้เก่งมากนะ
อืมครับ เหลืองเป็นจุดๆนี่อาจารย์
ใช่คนนี้เก่งมากนะ
ครับ
เขาไม่ได้ถ่ายมาเฉพาะด้านเดียวนะ
อืม
ถ่ายด้านหลังใบมาให้ดูด้วย
ใช่
เนี่ยอย่างนี้คนที่เก่ง
รอบคอบ
ยังคือหมอวินิจฉัยง่าย
อืมครับ
ใช่ไหมครับมาดูรูปที่สอง
รูปที่สองนะฮะ
รูปที่สองนั้นปรากฏว่า
เดี๋ยวผมช่วย
เขาต้องการแสดงให้เห็นว่าพอมันเป็นหนักๆเข้า ใบมันจะเหลือง
ครับ
และก็ร่วงลงดิน และใบก็จะแห้งใช่ไหมฮะ
อืม ครับ นี่คือ
มีมากี่รูป3รูป
สภาพของใบมะลิ
ครับนี่ก็เหมือนกันใช่ไหมบอกว่านอกจากเป็นที่ใบแล้วเนี่ย
อ่า
ก็ยังเป็นที่กิ่งที่ลำต้นอะไรได้หมายความว่าพอเป็นมากๆแล้วต้นก็จะเหลือแต่กิ่งโดเดใช่ไหมฮะ
อืม ครับ แต่รู้สึกว่าบ้านผมเคยปลูกมะลิเหมือนกันก็เคยเห็นแบบนี้นะอาจารย์จาเหลืองๆตรงกลางเริ่มไอ้นี่
เนี่ยแสดงว่า ถ่ายตั้งแต่หน้าฝน
อืมอาจารย์รู้ได้ไงอะฮะ
เอาเรียนมานี่
<laughs>
เรียนมาก็ต้องรู้สิ
เขาอาจจะถ่ายเมื่อวานก็ได้อาจารย์
นะต้องหน้าฝนแน่นอนคุณแจ็คเพราะอะไรรู้ไหม
ครับ ครับ
เพราะนี่มันเป็นอาการของโรคมะลิชนิดหนึ่ง
อืม
เขาเรียกว่าโรคใบจุด
เป็นเชื้อรา
เป็นเชื้อรา ทีนี้เวลาเป็นเชื้อราเนี่ยถามว่าทำไมต้องเป็นหน้าฝน
ครับ
เพราะเชื้อรามันชอบความชื้น
ความชื้นใช่
พอฝนตกหรือสภาพอากาศชื้นมากๆเชื้อราจะระบาดเยอะ
อ๋อแล้วถ้าหน้าหนาวฮะอาจารย์
หน้าหนาวเชื้อราจะไม่ค่อยโตแล้วเพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
กลางวันมันร้อนเปรี้ยง
อืม
ราตายหมด
ครับ
ไม่ชอบนะแต่ว่าแล้วแต่ราบางชนิด
อืม ครับ
อยู่ที่ว่าเขาชอบอุณหภูมิแค่ไหนยังไงอย่างหน้าหนาวนี่ราแป้งก็เยอะอย่างที่ผมเคยคุยให้ฟัง
ครับ
นี่ประเด็นอยู่ตรงไหนครับคุณแจ็คเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าเวลามันเป็นปั๊บใบมันจะเหลืองร่วง
อืม
นะแล้วร่วงเนี่ยผมรับรองว่าคนปลูกทั่วไปก็ไม่เก็บ
ใช่ไม่เกิด
พอไม่เก็บปั๊บ เชื้อรามันก็ไปอยู่ข้างล่าง
ตามดินตามอะไร
เวลาหน้าฝนลมแรงไหม
แรงฮะ
สปอร์ก็ปลิวไป
อืม
ถ้าคุณนึกว่าสปอร์เชื้อราปลิวไปยังไงคุณนึกไม่ออกนะ
ฮะ
คุณไปซื้อขนมปังมา
ครับ
แล้วคุณก็เอาขนมปังให้ราขึ้น
อืม
แล้วถึงเวลาคุณเคาะ
เคาะให้มันปลิวอะฮะ
หรือคุณเป่าไปเนี่ย
เป่าก็ได้
คุณจะเห็นไอ้ผงนะปลิวไป
ฟุ้งเลยฮะ
เห็นไหม
อืม
นี่ก็เหมือนกัน
ครับ
แต่ไอ้นั่นมันเยอะคุณเลยเห็นมันเป็นก้อนเลย
อืม
แต่เชื้อราที่เราเห็นเนี่ยเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าทีนี้ทำไมผมเห็นล่ะ
ใช่ เออ
สมัยผมเรียนผมต้องเอาไอ้ใบแบบนี้มา
มาส่อง
ก่อนจะส่องก็เอาไปใส่ไว้ในเรียกจานเลี้ยงเชื้อ
ครับ อืม
เอากระดาษทิชชู่รองล่าง
ครับ
แล้วก็ให้น้ำแฉะๆหน่อย แล้วก็ปิดไว้
อืม
ให้มันชื้นมากๆพอชื้นมากๆปุ๊บเชื้อรามันก็จะโตมาจากต้นเนี่ยแล้วก็งอกขึ้นมา
เชื้อรามันเจริญเติบโต ครับ
ถ้าคุณไปเขี่ยมาดูใต้กล้องจุลทรรศน์อันนี้มันเหมือนไปขู
อืม
ดคอขูดหัวขูดแขนขึ้นมาดู
ครับ
มันจะเห็นไม่เป็นรูปเป็นร่าง
อืม
เพราะฉะนั้น
ไม่ขยับได้ไหมอาจารย์
พออย่างนี้เสร็จปั๊บใช่ไหมเขาใช้กล้องที่กำลังขยายไม่มากเขาเรียกกล้องสเตอริโอ
อืม
มันจะเห็นเลยว่ามันมีก้านชูสปอร์มาแล้วสปอร์มันติดอยู่อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น
อืม
แต่ถ้าอยากดูมันละเอียดเขาก็เอาเข็มเขี่ย ไปเขี่ยมา
อืม
นะฮะหรือประทับฟูนะก็เขี่ยมา
อืม
แล้วก็เอามาส่องดู
ครับ
แต่ไม่งั้นเขาก็ต้องเอามีดโกนนะ ตัดผ่าน เนื้อเยื่อตรงที่เป็นจุดนะ
อ๋อครับ
ตัดผ่านตรงเนื้อเยื่อที่เป็นจุดต้องตัดให้บางเฉียบเลยนะ
โอ้โห
แล้วก็ส่องใต้กล้องเราก็จะเห็นเซลล์พืช
ครับ
แล้วคุณแจ็คก็จะเห็นแล้วว่าเชื้อราเนี่ยมันเข้าทำลาย
อืม
ฝังตัวอยู่ในนี้แล้วมันชูก้านสปอร์มาแล้วก็จะมีสปอร์มันหลุดอยู่ให้เห็น
อืม ครับ
สรุปว่าเป็นเชื้อราทีนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ทำไงครับ
เชื้อราอ่าเออทำยังไงครับ
วิธีการก็คือว่าคุณก็จะต้อง ตัดแต่ง
อืม
นะปกติเวลา
ถ้าเป็นทุกใบนี่ไม่ต้องเด็ดออกทุกใบเลยฮะอาจารย์
มะลิ ถ้าเป็นอย่างนั้นหนักขนาดนั้นเนี่ย สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการช่วยเรื่องการใช้สารเคมี
อืม
แต่ผมกำลังจะบอกว่าถ้าเราช่วยเราทำสองทาง มะลิเนี่ยปีนึงมันจะต้องมีโอกาสตัดแต่งเพื่อให้ออกดอกใหม่อยู่แล้ว
ครับ อืม
นะเพราะฉะนั้นตอนเราตัดแต่งเนี่ยต้องพยายามตัดแต่งส่วนที่เป็นโรคเนี่ยแล้วอย่าไว้ในแปลงเพราะคนเหมือนว่าตัดแต่งแล้วหมกไว้ในแปลง
อืม ครับ
ตัดแต่งอย่างนี้เอาออกไป
ตอนตัดแต่งนี่มันจะปลิว
มันก็มีโอกาสปลิวได้
ไหมฮะพอร่วงมา อืม
เพราะฉะนั้นในขณะไอ้พวกที่ปลิวไม่เป็นไร
ครับ
ถ้ามันไปตกที่ใบพืช
อืม
ถ้าสภาพแวดล้อมไม่เหมาะสมมันก็ไม่เกิด
ครับ
ถ้าสภาพแวดล้อมเหมาะสมมันเกิด
มันก็ไปติดต้นอื่นต่อ
พอตัดแต่งเสร็จเราก็จะต้องฉีดสารป้องกันกำจัดเชื้อราคาเบนดาซิมแมนโคเซปฉีดพ่นไว้
อ๋อ อ่า ไม่ใช่ว่าตัดแต่งเสร็จแล้วก็จบกัน
จบกันไม่ใช่
ฉีดพ่น
ต้องฉีดพ่นอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะฮะ มันเหมือนอย่างกับคุณแจ็คไปตัดผมตัดเผ้าอะไรต่ออะไรไปขูดแผลเรียบร้อย
อืม ต้องตัดเสร็จก็ต้องไปสระผมทำความสะอาด
ทำแผลให้ทำความสะอาด
เออ
เวลาเราฉีดแบบนี้เขาเรียกว่าบางคนชาวบ้านก็ต้องใช้คำว่า ฉีดล้างต้น
อืมครับ
แต่ว่าคุณอย่าประมาทนะนี่เผอิญเจ้านี้ส่งมาเนี่ยดีมากเลยให้ผมเห็นรูปนะ ไอ้รูปที่เป็นใบจุดอยู่ไหนเนี่ยนะฮะ
อ่านี่ ครับ
ส่งมาทั้งบนใบใต้ใบคุณแจ็คจะเห็นว่ามันเป็นจุดนี้จุดตรงนั้นตรงนี้แต่ถ้าคุณเห็นนะ มะลินะมีเหลืองๆนะ
ครับ
แล้วเหลืองแทบจะเหลืองทั้งใบนะ
อืม
ถ้าคุณพลิกดูใต้ใบนะ
ฮะ
มันจะไม่เป็นแผลแบบนี้ มันจะมีเป็นสะเก็ด สีน้ำตาลเล็กๆเกาะอยู่ใต้ใบเนี่ยเต็มเลย
ครับ
คนไม่รู้เลยว่าเป็นแมลง
อ๋อมองนี่ไม่รู้ว่าเป็นแมลง
เพราะมันไม่ขยับเขยื้อนเลย
เออ
เขาเรียกว่าเพลี้ยหอย
อ๋อครับ
เพลี้ยหอยพอมันเกาะ
อาการคือคล้ายๆกันเหรอฮะ
ข้างบนใบจะเหลือง
อืม
เหลืองแต่ว่าเหลืองจะไม่ใช่เหลืองเป็นตำแหน่ง
อืม
ไอ้นี่ที่เป็นตำแหน่งนี้เพราะสปอร์เชื้อราตกตรงนี้
ครับ
ขยายความ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นเนี่ยมันดูดกินน้ำเลี้ยงข้างล่างดูดตรงไหน
ครับ
ข้างบนจะเหลือง
อืม
พอมันกินข้างล่างทั้ง ใต้ใบทั้งหมด
อืม
ข้างบนก็จะเหลืองทั้งใบ
อืม
เดี๋ยวคุณรอดูผมกำลังเลี้ยงอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวจะถ่ายรูปมาให้ดู
<laughs> กำลังเลี้ยงอยู่
ใช่กำลังเลี้ยงอยู่
แหม
นะฮะอันนี้ก็คือเพลี้ยหอยถ้าเพลี้ยหอยเราก็ต้อง ตัดแต่งแล้วก็เอาสารกำจัดเพลี้ยหอยก็คือต้องเป็นยาฆ่าแมลงและ
อืม ครับ
ดูดซึมบวกด้วยสิ่งที่เรียกว่า white oil
อืม
นะฮะ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นต้องแยกให้ออกไงว่านี่รา
น้ำมันขาวเหรอฮะ ครับ
มันจะใช้สารกำจัดเชื้อราถ้าเป็นแมลงใช้สารกำจัดแมลงก็แยกว่าเป็นแมลงชนิดไหน
อืม ครับ
นะฮะ
อ่า
white oil แต่ภาษาไทยเขาก็ไม่เรียก
ไม่ใช่น้ำ
ว่าเขาก็ไม่เรียกน้ำมันขาวนะเขาเรียกทับศัพท์ว่า
มันขาว
white oil
อ่ะโอเคครับนี่ก็เป็นคำแนะนำจากอาจารย์นะครับที่ตอบคำถามจากคุณสนั่นบอกชื่อหน่อยละกันที่ส่งมาต้องขอขอบคุณมากนะครับที่ส่งจดหมายเข้ามาในรายการแสดงว่าสนใจเลยครับ
ครับ จังหวัดไหนเนี่ย
ส่งมาจากไหนเอ่ย
น่านอยู่ข้างหลังอ๋อดีมากนครสวรรค์ตอนนี้เวลาวิ่งไม่ได้อยากให้ติดก็ออกบายพาส
นครสวรรค์อาจารย์
แจ็คบอกหน่อยสิว่าจะติดต่อรายการยังไงดีครับ
<laughs> โอเคครับคุณผู้ชมสามารถติดต่อกับทางรายการของเราได้ง่ายๆครับ 9677014 หรือว่า SMS 4689110 ครับรวมถึงจดหมายที่เขียนมาแบบนี้มาหาอาจารย์ได้ที่ไหนครับ
ก็ส่งถึงทิศบ้วนบางประมาตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140แล้ววงเล็บว่าสนทนาชายทุ่งบางคนไม่วงเล็บอะ
ครับ
บอกรายการที่คุยกันในแจ็ค
โอ้โห
ก็มีนะฮะ
ครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วครับท่านผู้ชมครับก่อนจากกันวันนี้ ไม่มีความยากจนในหมู่ชนที่ขยันครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ